ผมนายดิศักดิ์วรวิทย์ชวลิตวัชระ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยงู ทำหน้าที่ในโครงการนวดและสปาสุ่มไก่ เป็นประธานคณะกรรมการครับ
ชื่อนางสาวธิตินันท์ใจแสนค่ะ จบจากสาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและการค้าค่ะ จะนำความรู้ที่ได้เรียนมามาช่วยบริหารจัดการทีมนวดและสปาสุ่มไก่ให้ดีขึ้นค่ะ
นางสาวดาริน เทียนทัศน์ ทีม อสม จะนำความรู้มาให้กับตำบลเพื่อพัฒนาชุมชนให้เกิดรายได้
นางสาวกัญจนาเทศเขียว จบสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตำบลให้คนห้วยงูมีสุขภาพที่ดีและมีรายได้
ฉัน นายณัฐนัย ลิ้มภิรมย์ จบจากสาขาอาหารและโภชนาการ เป็นคนห้วยงูตั้งแต่กำเนิด และมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำนวดและสปาสุ่มไก่ และจะพัฒนาให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น
ชื่อสุชิตาพรสมสุข เรียนนวดแผนไทย จากสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทค่ะ
ดิฉันนางทองหยิบสอนสั่งค่ะ ได้ผ่านการอบรมสปาสุ่มไก่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในส่วนของกลุ่มนวดและสปาสุ่มไก่ในพื้นที่ตำบลห้วยงู จากบริบทของพื้นที่ตำบลห้วยงูในประเด็นสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ ประเด็นแรกเรื่องของสาธารณสุขตำบล ประเด็นที่สองเรื่องของการพัฒนาตามยุทธศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวทางน้ำสำหรับสังคมผู้สูงอายุ สาธารณสุขตำบลภายใต้ของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะสร้างสี่สุข สุขสมวัย สุขปลอดภัย สุขอุ่นใจ และสุขใช้ทุน กระบวนการในบริบทที่รับผิดชอบรพสตห้วยงู และอสมห้วยงู ขับเคลื่อนให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเองทั้งสี่มิติ การส่งเสริม การป้องกัน การรักษา และการฟื้นฟู ภายใต้แนวคิดของหมอ หมอบ้านตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ประเด็นของการขับเคลื่อนเรื่องของแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาไทย การใช้สมุนไพรไทยเพื่อดูแลสุขภาพ ในมิติของการบริการแบบนี้พื้นที่ตำบลห้วยงูขับเคลื่อนในมิติในระดับพื้นฐาน ประกอบกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเข้ามาในพื้นที่มีการพัฒนาต่อยอดเรื่ององค์ความรู้ พัฒนาทักษะเรื่องของการนวด กระบวนการของการพัฒนาต่อยอด จึงมีการผสมผสานระหว่างการนวดและสปาสุ่มไก่แบบผสมไทยและจีน กระบวนการพัฒนาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกครับ เรื่องของการพัฒนาสปาสุ่มไก่ มีการอบรมพัฒนาด้านความรู้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการคิดวิเคราะห์เรื่องของการออกแบบสุ่มไก่ ให้เหมาะสมในการทำสปาสุ่มไก่ การคิดวิเคราะห์เนื้อผ้า ในเรื่องของการแพร่ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องแหล่งท่องเที่ยว กระบวนการของการพัฒนาแบบนี้ มีการตรวจสอบคุณภาพและการประเมินผลผ่านรพสตติดดาว ในการประเมินองค์ประกอบของสถานบริการ และการประเมินเรื่องของการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการของสปสชแห่งชาติ ผลผลิตของการทำสปาสุ่มไก่ เรามีห้าจุดบริการของสปาสุ่มไก่ จุดที่หนึ่งที่รพสตห้วยงู และอีกสี่จุดในโฮมสเตย์กระบวนการการพัฒนาเชิงวิเคราะห์เรื่องของการตลาด มีการใช้เทคนิคการให้บริการลูกค้า มีการวิเคราะห์ปัญหาในการบริการต่างๆ ส่วนเรื่องของการนวด ผสมไทยจีน กระบวนการนี้มีการอบรมพัฒนาความรู้ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการคิดวิเคราะห์การเพิ่มพูนความรู้เรื่องของการนวดแบบจีน มีการใช้เทคนิคผสมผสาน ในเรื่องของการนวดแบบไทยและจีนผสมผสาน ผลผลิตก็คือเรามีการสร้างอาชีพให้หมอนวดพื้นบ้านทั้งหมด สี่สิบ คน มีการเพิ่มเทคนิคระหว่างไทยกับจีน การนวดแผนไทยเป็นการเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อและคลายเส้น ส่วนการนวดของจีนเป็นการกดจุด เน้นจุดเพื่อรักษาจุด ดังนั้นกระบวนการการวิคิดวิเคราะห์ และก็เป็นการกระบวนการตรวจสอบประเมินคุณภาพ เช่นเดียวกันครับ การนวดแพทย์แผนไทยจีนมีการประเมินคุณภาพผ่านการตรวจสอบในการประเมินรพสตติดดาว และการประเมินเรื่องของการเครื่องมือบริการของสปสช กระบวนการนี้ยังไม่หยุดพัฒนา มีการพัฒนาต่อยอด และการยกระดับในโครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบลครับ
และสิ่งที่ ยู ที เราจะสานต่อมีอยู่ ห้า แนวทาง คือกลไกการเชื่อมโยงห่วงโซ่ คุณค่าคุณค่าใหม่ด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และสร้างมาตรฐานสองมาตรฐานคือสร้างมาตรฐานบริหารธุรกิจชุมชน และสร้างมาตรฐานในการให้บริการของลูกค้า การสร้างมาตรฐานของลูกค้านั่นก็คือ คู่มือผู้ให้บริการและคนนวด คนทำสปา สอง คู่มือคนใช้บริการ และส่วนการสร้างมาตรฐานในการบริหารธุรกิจชุมชน หนึ่ง จดทะเบียนจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน สอง แผนการตลาด สาม แผนธุรกิจ และสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือ P พี อาร์ Ad หรือการโฆษณา การทำแผ่นพับ การทำโปสเตอร์ การ การทำคลิปโฆษณา เพื่อจะให้คนได้เห็นของกิจกรรมของเราได้มาท่องเที่ยว และสุดท้ายสามกลไกการพัฒนา และ upscale การสร้างความยั่งยืน เราแตกมาเป็นหัวข้ออีกสามหัวข้อก็คือ เราจะ ให้เกิดศูนย์การเรียนรู้การถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ นั่นก็คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็คือศูนย์การเรียนรู้ณรพสตห้วยงู และอนาคตที่เราจะทำก็คือกิจกรรมโรงเรียนสัมพันธ์ คือเราจะให้เด็กป ห้า และป หก ได้มาเรียนรู้การนวด การทำสปา การถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นใหม่ คือให้จัดจัดการสอนในที่โรงเรียนในตำบลเรา และข้อสองการสร้างแหล่งผลิตวัตถุดิบรองรับการเติบโตการพัฒนาคุณภาพ เปลี่ยนแปลงแปลงเกษตรโรงเรียนให้เป็นแหล่งปลูกสมุนไพร คือตอนนี้เราได้ทำจัดจะทำแปลงเกษตรไปแล้วหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนชุมชนคลองจันทร์เพื่อจะให้เกิด มีแผนศึกษาวิจัยปลูกสมุนไพร สาม พัฒนาและบวกกับการเติบโตแบบบูรณาการห่วงโซ่คุณค่าใหม่ด้านธุรกิจท่องเที่ยว เป้าหมายชุมชนคือองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์ในตำบลห้วยงู เป้าหมายอีกตัวที่เราต้องการก็คือ เป้าหมายการพัฒนาการบริการนวดและสปาสุ่มไก่ เพื่อการพัฒนาเพื่อการรับรองธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะจากที่สมาชิกได้กล่าวมาทั้งห้าแนวทางนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จค่ะ จะเกิดเป็นมงกุฎสี่มงกุฎด้านนั้นค่ะ ค่ะมงกุฎที่หนึ่งนะคะ เกิดการสร้างอาชีพค่ะ คืออาชีพนวดและอาชีพสปาสุ่มไก่ค่ะ ค่ะมงกุฎที่สองนะคะ สร้างงานค่ะ เกิดการจ้างงานคนนวดนะคะจำนวน หกสิบ คนค่ะ และการทำสปาสุ่มไก่นะคะ จากการที่ โฮมสเตย์ ยี่สิบ หลังค่ะ มงกุฎที่สามนะคะ ยกระดับเศรษฐกิจชุมชนค่ะ เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ มงกุฎที่สี่นะคะ เป็นการลดปัญหาความยากจนค่ะ จากข้อมูล ที พี แมป ปี สองห้าหกสอง นะคะ จะเห็นว่าคนจนในห้วยงูมีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนค่ะ ถ้าเราสามารถทำตามที่เราวางแผนไว้นะคะ โดยการเกิดการจ้างงาน จะทำให้ลดจำนวนคนจนไป แปดสิบ คนค่ะ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจนในห้วยงูเลยค่ะ